มาได้มาเราได้ข่าวว่าปอนอยากหนึ่งหนึ่งกับเพื่อนใช่ไหมมา เอาไหมอยากหนึ่งหนึ่งกับเพื่อนใช่ไหม
จะเลือกอาวุธนะ
ได้แป๊บหนึ่ง
ปิดเน็ตด้วย
เรียนหน้าจอ เดี๋ยวยังไม่ปิดเน็ตตอนนี้เพราะว่า เราอยากได้ตังค์ OK ไหม อยากได้ตังค์ มาเลือกอาวุธกัน เป็นรถเหมือนเดิมได้เจ็ดนะ
ไม่เอาไม่เอา
ได้ มาสิ มาสิมาบอลมาสิโอ้ยโอ้ยติด เอ้ยเอ้ยชนไปหนึ่งทีเป็นไงเออเออกลายเป็นกระสุนไปซะ <laughs> บอลจะมาแย่งก็ไม่เออได้แล้วบอล บอลก็ไปไม่ได้ ว่า
อันนี้กูจะรอดมึงเห็นไหม
ได้เห็นอยู่ว่าจะรอดแต่บอลก็ไม่รอดอยู่ดีอ่ะ ปอน ไอ้ปอนเอ้ยเอ้ยเอ้ยระวังด้านบนด้วยนะเดี๋ยวก็เอาอันนี้ไปด้วยมาปอน
มึงอัดเดียวทำไม
อ้าวกันเนอะส่งไปให้ปอนไง เขาบอกเลยว่า
มึง
คิวแน่
อัดเสียงกู ด้วยนะ
ใช่อัดไปแล้ว มา เหลือไว้ให้กูดูด้วยนะ โอ้ย นายก็อะไรอ่ะ ชิงอุ้ย
เอ้า
เปลี่ยนอาวุธด่วน มาก็จะใช้
มึงบังตรง
ขอโทษมาใช้คาถานี่เนี่ยหยุดเลย
อืม
มา
ขอยาก
อ้าวโฆษณา มาเอ้ยโอเค แกเหรอเนี่ยเจ้าบ้า นี่มา เอ้ย แล้วก็ทะลุไปแล้วนะบอลบ๊ายบายไปเจอกัน
มันจะลอง
ก็จะล่วงเลย <laughs> ล่วงเลยแล้วบอล ก็จะรอป่วนบอล นะครับ ทำไมอ่ะ
มึงบัง
จะฟังที่ไหนแล้ว มา โอ้ มา เอ้า เอ้าอย่างนี้ก็บายบายปอนไว้เจอกัน
มึงชอบไปแกล้งกูตรง ไม่ได้เลยเป็นไงเอ็งดูนะ
ใช่ แต่ก็รอดนะเมื่อกี้เนี่ย
กูรู้
กลายเป็นโกโก้คันเลยโฆษณา แอป TikTok
เอ๊ะ
เอา อันนี้กดเองให้โดยอัตโนมัติด้วยนะ ใบลายมน ลายมนตุ้มนั่นแหละตายซะ <laughs> นี่ มานี่ มาตูม
แถว
ตูมเจ๋วเจ๋ว โอนมาอย่าพึ่งเรานั่งตรงนี้อยู่ ละจอง
โอ้อะไรวะ ไปฝึกมาใหม่นะน้อง โคตรกระจอกเลยวะ
โอ้ได้ ท้าทายอย่างนั้นเหรอ
ก็เออดิวะ โอ้โห คนหรือควายเนี่ย
อ่า OK ได้เลย งั้นเจอกัน ไม่ได้ ต้องมานั่งก่อน นั่งนะ เอ้ยเล่นคนเดียวเลยนะมาที่เลย เอ้ยโกง
ไม่โกงไม่โกง
เฮ้ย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  ไม่ใช่แล้วโกงเจ้าขี้โกงมาวันนี้ พูดหน่อย พูดอะไรหน่อยสิ <laughs> เสียงร้องเหมือนกับสด็อกด็อกเลยอะเนาะ มาได้เวลามันเริ่มเกมกันแล้วครับพี่น้อง งั้นเราก็มาเริ่มกันเลย อันนี้พี่น้องครับจังหวะนี้มาด่านอะไรดีครับ โอเค เสียบอลเรื่องด่าน7ที่ผมสร้างเองนะครับ จังหวะนี้ โอ้อย่างแหลก นี่มา แหลกจังเลย ว่าก็ขึ้นไม่ได้ ว่า พูดอะไรหน่อยสิปอน นี่อยากก็เล่นคนเดียวเออนาน พูดอะไรหน่อยก็ได้ปอนเงียบอย่างนี้
วันนี้ผมจะมาดูหนังโป๊นะครับ
โอ้ยพูดอย่างนี้ได้ยังไง พูดอีกรอบเลยก็ได้
วันนี้ชอบดูหนังโป๊นะครับ
มา ดูหนังโป๊บ้านแกสิ <laughs> มาเล่นเกมมาดูหนังโป๊ โคตรทำไมต้องดัดเสียงด้วยเอาเสียงจริงของแกมาเลย ดาบล่วงมาแล้วครับพี่น้องแล้วเราก็ขึ้นไปนะครับเอา แล้วแกตายเพราะอะไรเนี่ย เอาใหม่ นะแน่เขาไม่ยอมแพ้แน่เอ้ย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  ว้าอ้อ อ๋อหลอด จะขึ้นไปอยู่ด้านบนอ่ะล่วง
โอเคไมค์ของเจ้าของช่องดับไปแล้วโอเค แต่ไม่เป็นไรทุกคนผมจะมาพากย์เสียงให้เอง โอเคมาเริ่มกันเลย โอ้ไม่สิในคลิปนี้มีสองคนนี้ ถ้าอย่างนั้นผมขอเรียกเพื่อนผมมาพากย์ด้วยก็แล้วกันเอาพ่อสวัสดีสม China โยมาช่วยเราพากย์หน่อย
โอ้พากอะไรหรอ
นายยังไม่ต้องถามเราหรอกเดี๋ยวนายก็รู้
OK ครับผม นั้นเราจะมาพากอะไรกันดีล่ะครับพี่ชาย
เราก็ไม่รู้เหมือนกันสิ
นั้นลองถามเจ้าของช่องดูไหม
จริงด้วยเป็นความคิดที่ดีโอ้สมชาย แต่ว่าเจ้าของช่องไม่ดับไปแล้วนี่นา
จริงด้วยผมลืมไปเลย
OK ไม่เป็นไร งั้นพวกเราพักกันก่อนครั้งหน้าถ้าเจ้าของช่องให้พวกเรามาพากอีกเดียวพวกเราค่อยมาพาก OK ไหม
OK ครับงั้นผมไปก่อนนะ
OK ได้เลย OK ผมต้องขอโทษทุกคนด้วยนะที่ผมจะมาพากแต่ไม่ได้มาพากต้องขอโทษทุกคนด้วยจริง ๆ นะครับ แต่ก่อนที่ผมจะไป ผมขอให้ทุกคนชมคลิปให้สนุกนะครับ และขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนนะครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปของเจ้าของช่องจนถึงตอนนี้ ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ ถึงเวลาที่ผมจะต้องไปแล้วเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ขอบคุณครับ